สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ วัดเขา ตะแบก วัดตะแบกหรือตะแบกนี่แหละ วัดเขาตะแบก ตอนนี้นางกับคุณพ่อเดินขึ้นไปสกายวอล์กนู่นน่ะค่ะ บนเขานู่นวีลแชร์ขึ้นไม่ได้นะ นู่นนะคะ วีลแชร์ขึ้นไม่ได้ ถ้าเดินไปก็ไกลอยู่นะนี่ เดินขึ้นน่าลงน่าจะเป็น2 กิโลแล้วมั้ง นะหนูนะข้างบนนู่นนะคะ เดินจากเนี่ยจากข้างล่างเนี่ย เราซื้อผ้า โบเนี่ยผูก อันนี้คือทางขึ้นเนี่ย เรามาจากตรงนี้มาเข้าซุ้มสีเขียวประตูสีเขียวผ่านหัวใจแดง นี่นะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอันนี้ก็คือเป็นศูนย์อาหาร นี่ อันนี้คือศูนย์อาหาร เรามาสั่งขนมสั่งน้ำกินรอเพราะวีลแชร์ขึ้นไม่ได้ วีลแชร์ต้องรอข้างล่างวิวก็สวยนะคะวิวสวยมาก บริเวณล้อมรอบ คนก็มีเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆมีขึ้นมีลงโอ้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  เนี่ย นี่ วิวสวยอยู่ แต่อากาศร้อนมากร้อนมากเลยนะคะ นี่อยู่ในร่มออกมาถ่าย อันนี้ให้ดู เดินนกจิก เห็นเงาตัวเองใน ลูกกรง จิกจิกใหญ่เลยตีใหญ่เลยดูดิ เห็นเงาตัวเอง ในเหล็กอะเนี่ย มันจิกใหญ่เลยอะมันคิดว่าเป็นคนอื่น มันจิกใหญ่เลย ตีใหญ่เลย เดี๋ยวตายหรอก จิกทำไมอะตัวเองนั่นน่ะ เห็นเงาตัวเองในเหล็กสแตนเลส ฮะ ดู เห็นเงาตัวเองในสแตนเลสก็คือจิกใหญ่เลย แปลกไหม นั่น จากชั้นบนลงมาชั้นล่างก็จิกเหมือนเดิม เหนื่อยแย่ นี่ลงมานี่ละ โอ้ย ไปแล้วค่ะ นี่เรานั่งรออยู่ในโซนร้านอาหาร มีพัดลมให้ก็ยังชั่วหน่อย มีพัดลมให้ น่าจะเสียคนละ40 บาทนะคะ ขึ้นสะพานกระจก เห็นเขาติดป้ายเอาไว้ คนละ40 บาท อันนี้เป็นเขา สร้างบนเขา สูงอยู่ อันนู้นเป็นแม่น้ำมาฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวจะเข็นไปให้ดู จะยากนิดนึง คือมือเดียว จะลำบากหน่อย โอ้ นู่นนะ เป็นแม่น้ำอะไรตรงนู้นนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกล้องให้ดูนะคะ นู่นน่ะ ไกลๆนู่นนะคะ เป็นแม่น้ำ เป็นวิวสวย สวยอยู่ เป็นร้านอาหารให้นั่งทานอาหาร พอดีเรากินมาซะอิ่มเลย เขาวัดตะแบกค่ะ ที่อำเภอศรีราชา เรามาทำบุญนะคะ วันนี้เข้าวัดทำบุญ แล้วก็ อันแรกเราไปที่เขาชีจันทร์ แล้วเรามาเขาวัดตะแบก สะพานกระจกข้างบนนู่นค่ะ ขึ้นไปกันแล้วพ่อกับลูก พ่อกับลูกขึ้นไปแล้วนู่นน่ะ นะคะ 40 บาท ค่าไปเดินสะพานกระจกข้างบนอะ ข้างล่างกันแล้วแต่เราทำบุญ ถ้าโบที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย เราเช่าที่วัดนี่แหละ เส้นละ30 บาท แล้วแต่เราจะเลือกสีอะไรเป็นสีมงคล แต่ตัวเราชอบให้เลือกได้นะคะ นี่บริเวณร้านอาหาร มีอาหารตามสั่งนะ นั่นนะ น่ากินอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้อร่อยไหม เราไม่ได้สั่ง เพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆเลยค่ะ ก็เลยสั่งขนมนี่มากิน นี่ขนมไอติม นี่ แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะจ้า วัดเขาตะแบกจ้า บ๊ายบาย